สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ คุณตาสาหรือว่าลุงสาเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า รถเพิ่นจอดอยู่ ก็มีรถอีกคันหนึ่งค่ะ จอดอยู่เป็นคันเดียวกันค่ะ ในความฝันของเพิ่นเพิ่นก็ว่ารถฝาแฝดค่ะ อยู่ดีๆก็จอดล้อติดกันค่ะ เพิ่นก็คิดเบิ่งล้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาออกได้ สิถอยแนวใด เบียดกันคักแท้ล้อจูกันเลยค่ะ ล้อจูติดกันเลยค่ะ เพิ่นว่า ถอยยากออกยาก นั่งคิดเบิ่งแตลอรถค่ะ เรื่องราวความฝันของ คุณตาสาหรือว่าลุงสา เพิ่นสิให้โชคให้ลาภ กับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกับไปเบิ่งเอานำกันกับความฝันของ คุณลุงสานำกันเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณลุงเนาะค่ะก็บ่ได้มาติดตามมาหลายงวดแล้วค่ะนำหาบ่พ้อค่ะ บ่อยู่เฮือนจักเทื่อค่ะมื้อนี้ก็โชคดีค่ะเพิ่นอยู่เนาะค่ะ คุณลุงเพิ่นอยู่เฮือน เรื่องราวความฝันของคุณลุงเพิ่นสิฝันว่าจังไดก็แก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเลยค่ะลุงค่ะ
ก็บ่ได้ฝันหยังว่าท่านได้ฝันฝันแต่เห็นรถนี่แหละรถอันอิหยังสิคันเดียวก็จะมีสองคันนั่นเดียวกันเลย
ค่ะ
มาเฮี้ยงกันน่ะรอติดกันรอหน้า
ค่ะ
อืม รถคันนี้ล่ะ
คันนี้ล่ะ อืมว่าคันนี้อิหยังคือมีสองคัน อืม
ก็แปลกใจเนาะ
แปลกอยู่นะ
จอดเรียงกันเลย
นี่รอรอหน้าติดกันเลยนะ
อ๋อ
เบียดบ่พอสนิทนะแต่ว่าบ่ได้ชนได้หยัง
ค่ะ
คู่กันเลย
คู่กันมาจอดคู่เลยเฮียงกัน
อื
เท่านั้น
ม
ค่ะบ้านนี้ในความฝันของลุงนั่นก็ ดีใจบ่ได้รถสองคัน
หรือคิดแปลกใจ
อยู่ บ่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 ทันว่าดีใจหรอกจักแต่แม่นรถเฮาหรือจังไดเนาะทะเบียนก็บ่มีบ่ได้อ่านไหนว่าอ่านแต่ว่า ทะเบียนก็บ่ได้อ่านว่าเออคือกันว่าซั่นมันบ่แม่นบ่ได้มีแต่คันนี้แล้วแต่คันใหม่บ่ได้ไปเบิ่งหาทะเบียน
อืม เบิ่งแต่คันนี้
เบิ่งแต่คันนี้
คันอีกคันหนึ่งบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งเบิ่งที่ล้อมันติดกันนั่นแหละ
ค่ะ เบิ่งแต่ว่าล้อมันติดกัน
อ้าวสิถอยได้จังได๋ว่าซั่น
มาติดกันคักนี่
อืม
ติดโอ้ยบ่พอสองนิ้วแหมติดเลยแล้ว
ติด
ติด
ติดแนบกันเลยจนจนคิดว่าสิถอยออกยาก
เออ เออคิดว่าโอ้ยถอยจังไดเนาะมันสิบ่คูดบ่
ค่ะ
เท่านั้นแหละ
สีก็สีเดียวกัน
เดียวกันกับรถคันเดียวนี่แหละแต่ว่ามันคือมีสองคัน
ค่ะ เพียงแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งทะเบียนมันแค่นั้น
เออบ่ได้เบิ่งทะเบียนคันว่าเบิ่งทะเบียนอันเดียวกันน่ะเออว่ารถคันเดียวละละ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
มันเกิดมาโดยบังเอิญหรือจังไดวะบ่ได้เบิ่งทะเบียนเท่านั้นน่ะรถคัน
ค่ะ แต่ว่ารูปพรรณนี่
คันที่มา
รูปลักษณ์นี่เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเลย
เดียวหมด เป๊ะเป๊ะเลย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าแม่นเปรียบเทียบเนาะคันแม่นถ้าแม่นฝันฝันว่าคันแม่นฝันว่าได้ลูกก็สิลูกฝาแฝดเนาะ
ฝาแฝด
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
เปรียบใส่เนาะ
แม่น
เพราะว่าลุงนี่เราเราอยู่อยู่ไปอยู่มามาเห็นรถสองคัน
แม่นค่ะ จอดเรียงกันติดกันแอดแปดเลย
อืมก็บ่ได้ขับมาเองมันมันลุกมาเห็นนี่นะตอน
ตื่นมามาเห็นเหี่ยงกันเบียดกันล้อติดกันเลยค่ะเพิ่นว่า
เออ เออฝันฝันน่ะ บ่ได้ลุกมาจริงบ่เห็นบ่แม่นเห็นจริง
ค่ะ อื ม ค่ะความฝันเนาะคุณ
ค่ะ
ความฝัน
ลุงเนาะ บาดนี้เลขทะเบียนรถลุงนี่ตัวใดคุณลุง
ก็แปดสองนี่แหล้วที่สามนี่แหละ
แปะอ๋อ แปดสองสี่สามเนาะค่ะเนาะ
อ่า
นะคะท่านผู้ชม
สามก็อ่าต่อต่อชฎากับยาวผู้หญิง
อืมค่ะ
แปดสองสี่สาม
ค่ะแปดสองสี่สามเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันฝันว่า คู่กันงามคักเนาะ
งามแล้ว
สี
แต่ว่า
ก็ไม่ไม่ซ้ำกันเก่าไม่กันเดียวกัน
เดียวกันรูปพรรณอันเดียวกัน
ค่ะ แต่ว่าก็เป็นปริศนาแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าที่สำคัญล้อรถนี่ติดกันเลยแม่นบ่คุณลุง
ที่
ล้อรถนี่ติดกันจน จนในความฝันของคุณลุง
ก็คิดว่าสิถอยยากอยู่ไหน
ค่ะ
นะถอยออกยากอยู่คันไหน
คิดว่าถอยถอยถอยยากถอยบ่ได้พุ่นว่าแม่นบ่ค่ะ
เออคันใดคันหนึ่งนี่ละคันใดคันหนึ่งที่ถอยออกยากอยู่นะ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ อืม ก็ฝันส่ำนี้เลยบ่คุณลุง
ก็ซ้ำนี่แหละ
อ๋อ
ถ้าเบิ่งแต่มือใหม่อีกแหละ
ค่ะ บาดนี้ในความฝันนั้นมาจอดอยู่เรือนเลย
แม่นจอดอยู่มองนี่ละมองนี่เลย
บาดนี้ ค่ะ บาดนี้บ้านเลขที่ของคุณพ่อนี่ คุณลุงนี่เท่าใด
เลขที่อยู่นี่ก็ห้าสิบ
ห้าสิบ ค่ะ บ้านเลขที่ ห้าศูนย์ เนาะ อายุของคุณลุงนี่เท่าใดคุณลุง
เจ็ดสิบกับแปดเดือน
เจ็ดสิบปีแปดเดือน อ๋อ จำได้ฮอดเดือนเนาะ
ค่ะ
ก็เดือนดูมันมันนับตัวประทันหอดพฤษภาเมษาพฤษภามันก็มันก็เต็มเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ทันหอดนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือ เจ็ดสิบปีย่างเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ
ค่ะ
อืมแม่น
อื
เจ็ดสิบอย่างเจ็ดเอ็ด
มค่ะ คันฝันมาในลักษณะจั่งซี้ คันเราสิตีเป็นตัวเลขตัวอื่นนี่สิตีจั่งใดคุณลุง สมมุติว่าเนาะ คันอยากตีเป็นตัวอื่น
ฝันตัวเองกันตีเลขตัวเองมันก็บ่ได้อายุตัวเองถ้าฝันเห็นคนอื่นนี่ตีอายุเลย
ค่ะ
ทำว่า
อ๋อ
เคยถือหลายเทื่อแล้วที่อายุพร้อมกันไม่ต้องไปถามว่าเกิดพร้อมกันแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ซื้อเอาเลย
เพราะว่าเราบ่ได้ฝันเห็น
ถือ
ตัวเราเอง คันเรา เราฝัน คันเราฝันเห็นคนอื่นนี่สิตีตัวเลขเป็นอายุ
เป็นอายุถือเป๊ะเออถ้าเห็นหลายคนก็เอามาได้ที่
ของคนนั้นเลย ค่ะ
แต่เห็นหลายคนหมดบ้านน่ะหมดบ้านเขา
กรณี กรณีที่ฝันเห็นรถนี่ก็คือบ่ต้องตีเลยล่ะเนาะ เอาทะเบียนรถไปเลยแม่นบ่คุณลุง
ก็จักสิว่าจังไหนแหล้วคันเอาก็เอาเถอะ
อื มค่ะก็
คันคันเปรียบเทียบใส่คนฝันเห็นผู้ใดก็ซื้อทุกผู้นั้น
ว่า
ค่ะ คันฝันเห็นรถนี่ก็คือเอาทะเบียนไปเลยจั่งซี้เนาะ
อันนี้ ค่ะ งวดนี้ลุงเพิ่นก็ฝันเห็นรถรถก็รถฝาแฝดซะ
ค่ะ ค่ะ เว้าง่ายง่ายรถฝาแฝด
รถฝาแฝด
ก็ซ้ำมารถเจ้าของคันนี้ละแต่ว่ามันไผมาจอดวะ
แต่ว่า ค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมเนาะ
นี่แหละ บ่ได้ขับมาเองหยังเอง
ค่ะ
เพราะว่าล้อรถติดกันนี่ ล้อรถกลมกลมนี่เป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้เดะ
ค่ะ
หรือว่าสี่ศูนย์ศูนย์ก็ได้เดะ เพราะว่าสี่ล้อเนาะแต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ
เพราะว่า ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ค่ะ
ตีซอยกัน
แต่ว่าเว้าง่ายง่ายก็คือทะเบียนรถนี่ล่ะสำคัญเนาะคุณลุงเนาะเพราะว่าฝันเกี่ยวแก่กับรถเนาะค่ะเนาะ
ก็ มันก็ประมาณนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าออกตัวหน้าตัวหลังก็บ่ฮู้ละ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
อืม
เพราะว่าซ้ำมารถฝาแฝดเนาะ
ค่ะ
แม่น
เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็เห็นจอดคู่ คือกันเบิดซุหม่อง
แม่น
ค่ะ
ผิดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งทะเบียนคันนั้นเพิ่นจ้องล้อเพราะว่าเพิ่นสิถอยออกยาก
คัน
ค่ะ
มันมันบ่ได้เบิ่งอืม
สังเกตล้อนี่ก็ก็จุดหนึ่งเนาะ
ค่ะ เพราะว่าล้อนี่ติดกันแรงเนาะ
ค่ะ
ติดกันจนในความฝันนั้นคิดว่าจะถอยออกนี่ โอ้ หะกันแท้เนาะ คุณลุงเนาะ
คันนับล้อทั้งหมดก็แปด
อื
แปด
<laughs> เอาก็อ่านไปทั่วเลยเนาะ
ม
แสดงว่าลุงนี่บ่ถิ่มแปด
ค่ะ
แม่น
อ๋อมักแปด
ค่ะ
เว้าง่ายง่าย
แม่น
ค่ะ
อืม ค่ะ ๆ ๆ คุณลุงเพิ่นว่ามักแปดเนาะ
คุณลุงมักแปด
นับเอง
ก็
แปดบ่ถิ่ม
ก็ให้
ซื้อหยังก็ตามอย่าทิ่มแปดพอ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะ ป้าบนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเป็นไปได้ได้มันนั่นหล่อก็สิไอ้แปดหล่อเนาะมันสองคันเนาะ
สองคันค่ะ
ค่ะ
เป็นแปดเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ล้อนี่สองคันก็รวมกันเป็นแปด
รถสองคัน
แปดสองอาจเป็นไปเนาะ
แปดสอง ค่ะ แต่ว่าก็มาตรงกับทะเบียนรถพอดี แปดสองสี่สาม
แปดสอง
เนาะ
ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้านตัดเอาเนาะ คุณลุงเนาะ
เรื่องราวความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ก็บ่มีแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของลุงสาเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถเพิ่นค่ะ แปดสองสี่สามค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นห้าศูนย์ค่ะ อายุของเพิ่นกะเจ็ดสิบย่างเข้าเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ อายุของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ารถจอดติดกันเป็นรถฝาแฝดค่ะ คันเดียวกันเป็นสีเดียวกันค่ะ มาจอดล้อจูกันติดกันถอยออกกะบ่ได้เพิ่นว่าค่ะ ถอยออกก็ต้องเบียดกันแท้นั่งจ้องค่ะ เพิ่นนั่งจ้องล้อรถเนาะค่ะ ออกยากแท้เพิ่นว่าติดกันเลยล้อมันค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสาน สิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆดีๆ ความฝันดีๆ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของลุงสาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ